ประเด็นใหญ่ที่เราตามกันแบบต่อเนื่อง
ค่ะ
คุณผู้ชมถามมาตลอดเลยว่า เรื่องเงียบอีกแล้วอ่ะคุณเคนโดคุณกมลพร มันจะเงียบอะไรฮะคุณผู้ชมเราติดแบบติดตามข้อมูลอ่ะทุกวี่ทุกวัน เพราะว่าเราสงสัยเยอะมาก
เราเป็นคนขี้สงสัยมั้ง
กับการ ใช่กับการเปิดคลินิกของไฮโซน้ำหวานฟิลอก้าคลินิกเนี่ยเราก็สงสัยตั้งแต่วันที่โดนนะฮะปคบลงไปจับยาปลอมวันนี้ทำไมยังไม่ปิดคลินิกนะฮะสบสว่าไงรู้ไหม
อืม
สบสบอกว่ากำลังส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับทีมกฎหมาย
ก็เป็นไปตามกระบวนการที่สบสบอก ก็มีคณะอนุกรรมการอะไรตั้งขึ้นมาเพื่อทำการก็ดีเพราะว่าการจะทำอะไรทุกอย่างก็ต้องมีหลักฐานมีข้อมูลที่ครบถ้วน
ครับ ฮะ
เช่นเดียวกัน
ใช่
เวลาเรามีข้อมูลมีหลักฐานอะไรที่จะต้องนำเสนอทุกครั้งที่เรานำเสนอจะเป็นเรื่องเพื่อปกป้องผู้บริโภค
ครับ
ผู้บริโภคถ้าเกิดว่าไปเจออะไรที่แบบคลินิกผิดกฎหมายยาที่มันไม่ถูกต้อง ก็เท่ากับเป็นการป้องกันผู้บริโภคทุกคนรวมถึงพวกเราเองด้วย
ใช่ วันนี้ขอตั้งข้อสังเกตเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์หน่อยได้ไหมเครื่องมือแพทย์มันก็หมายถึงเครื่องมือแพทย์
อ่ะถูก
นึกออกปะ แพทย์เนี่ยนะฮะจะใช้ได้เท่านั้นครับแต่มีภาพของไฮโซน้ำหวานจับเครื่องอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลือกไม่ถูกเรียกไม่ถูกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็เอามาแบบเอาไว้ที่หน้าเนี่ยของคนไข้
ไหนดูซิ
เนี่ยเอาไว้ที่หน้าของคนไข้เนี่ยฮะเป็นแสงสีฟ้าๆเนี่ยเครื่องมือแพทย์แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเครื่องมือ
อ๋อ มันเป็นแบบเลเซอร์อย่างงี้ปะ
ใช่เครื่องมือแพทย์ยังไงแพทย์ต้องเป็นผู้ใช้แต่ไฮโซน้ำหวานเนี่ยเราตรวจสอบอยู่แล้วว่าเธอไม่ได้เป็นหมอแต่เธอแบบมีภาพถ่ายออกมาแบบนี้มันก็อนุมานได้ว่าเป็นหมอไหม
ใช่ คือไม่ได้เลยอ่ะถ้าไม่ใช่หมออ่ะ
ฮะ ฮะ
ห้ามจับเครื่องพวกเนี้ย
ครับ
เลเซอร์สิว เลเซอร์
ฮะ
ขนเลเซอร์
ฮะ
YAG HA HIFU อะไรก็แล้วแต่
ครับ
จัดเป็นเครื่องมือแพทย์หมอเท่านั้นที่เป็นคนทำ
ใช่
พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลยังไม่ได้เลย
ฮะ อ่ะเข้าใจแล้วว่าเครื่องมือแพทย์เนี่ย
อืม
ไฮโซน้ำหวานใช้ไม่ได้นะครับจะชี้แจงกับเราหน่อยว่าไอ้ภาพที่มันหลุดออกมาเนี่ย มันถือเฉยๆหรอหรือมันไม่ใช่เครื่องมือแพทย์แต่ถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะฮะเธอไม่สามารถใช้ในการดูแลคนไข้ได้
ค่ะ
เพราะยังไงก็ต้องเป็นหมออีกหนึ่งข้อสงสัยครับเครื่องมือแพทย์ที่เธอใช้เนี่ยนำเข้ามาหรือเปล่าเพราะมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เธอเนี่ยให้ข่าวไว้เสมอว่าคลินิกนี้ฟิลอก้าเป็นคลินิกระดับโลกเหมือนบริษัทแม่คุณบริษัทแม่เนี่ยนะฮะมีคลินิกใหญ่ระดับโลกเลย
ค่ะ อืม
ถ้าจะมีคลินิกสาขาในประเทศไทยมันต้องเหมือนกันทั่วโลกจริงไหม
เหมือนต้องเหมือน
เหมือนไหม
อืม
อ่ะเหมือนกับเซเว่นอ่ะคุณคิดง่ายๆนะเหมือนกับเซเว่นอ่ะเซเว่นทุกสาขาหน้าตาก็ต้องเหมือนกันหมด
เหมือนกันโลโก้เหมือนกันการวางการขายระบบต้องเหมือนกัน
ฮะ ใช่ อย่างเงี้ยก็ต้องไปเช็คว่าเครื่องมือแพทย์ที่คลินิกแห่งนี้ใช้นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นการปักหมุดในเว็บไซต์ของฟิโลกาว่ามีสาขาอยู่ที่ไหนแต่ทำไมมันไม่ปักในประเทศไทยอ่ะคุณ
ไอ้ที่มันใกล้ๆขวานทองของบ้านเราตรงนั้นคือที่ปักหมุดแบบเราเห็นนะ
ฮะ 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 ครับ
เมียนมา
เออ
อ่ะแล้วทำไมบ้านเราไม่มีอ่ะ
ทำไมไม่มีอันนี้เราก็อยากจะให้ชี้แจงหน่อยเพราะว่ามันก็มีคนส่งแบบเอกสารเยอะแยะมากมาย
ไม่เอกสารอีกชุดหนึ่งอ่ะเราได้ละเราขอเวลาแปลหน่อยทั้งภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสทุกอย่างเราขอแปลก่อน
ฮะ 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 ครับ ฮะ
และถ้ามันเป็นข้อมูลทางฝั่งของคุณที่จะโต้แย้งส่งมา
ครับ
เราพร้อม
ฮะอย่างตรงนี้เองเนี่ยมันก็มีอีเมลนะครับที่ยืนยันว่าฟิโลกาเนี่ยไม่มีคลินิกในประเทศไทยซึ่งเราก็เรียกร้องให้ไฮโซน้ำหวานเนี่ยนำใบที่เป็นใบลายเส้นนะคุณ
อือหือ ค่ะ อ่า
มายืนยันกับทางรายการเรายินดีที่จะให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายแต่ทุกคนก็ต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันจริงไหมคุณ
อันนึงข้อมูลที่เราได้คุณจำคุณหมอเมื่อวานได้ไหมที่เราสงวนนามท่านไว้อ่ะหมอแขวนป้ายอ่ะ
ฮะ ครับ
หมอเองก็เป็นคนพูดผ่านทนายนะว่า ตอนไปทำคลินิกก็เป็นคลินิกของคุณน้ำหวานไม่ได้พูดว่ามันเป็นคลินิกต่างประเทศอ่ะ
ครับ แต่มันมีความย้อนแย้งแบบนี้ด้วยครับคุณผู้ชมสมมุติว่าฟิโลกาเนี่ยเปิดอย่างถูกต้อง
อ่า อือหือ
แต่ยาที่ใช้ในแบรนด์ของฟิโลกาเนี่ยอย.เนี่ยไม่ให้ผ่านเลยนะครับไม่ผ่านจะเป็นฟิลเลอร์หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยที่มีการจับที่วงเอาไว้เนี่ยคุณ ถ้าเป็นยี่ห้อฟิโลกาหรือว่าติดว่าฟิโลกาเนี่ยไม่ผ่านอย.ประเทศไทยและจากการสังเกตถ้าเป็นสาขาลูกหรือสาขาในประเทศไทยเนี่ย
อ่า
ทำไมมีผลิตภัณฑ์อื่นปลอมปนนอกจากฟิโลกาซึ่งเป็นบริษัทแม่รับรู้หรือเปล่าเนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาจีนด้วยและไอ้ที่เป็นแบบเป็นหลอดๆคุณเห็นไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
นั่นไม่ใช่ยี่ห้อฟิโลกาอย่างแน่นอนไปปะปนในคลินิกได้อย่างไรถ้าเธออ้างว่าเธอเป็นฟิโลกา
อืม อืม
เธอก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ของฟิโลกาสิไม่ใช่ผลิตภัณฑ์อื่นมาปลอมปนแบบนี้หรือเปล่า
โดยหลักถ้าเป็นนะแบรนด์ดิฉันเคยเห็นแบรนด์คลินิกเสริมความงามของไทยอ่ะ
ฮะ ครับ
ไปเปิดในต่างประเทศหนึ่งแบรนด์ไปเปิดที่พม่าแหละดิฉันเคยไปใช้บริการทุกอย่างก็ต้องเหมือนของบริษัทแม่
ฮะ ครับ
แม้กระทั่งผลิตภัณฑ์โลโก้ชุด ทุกอย่างยาเยอก็ต้องเป็นของบริษัทแม่ถูกไหม
ฮะ แล้วมีอาหารเสริมของเธอ
อ้าว
ไปขายในคลินิกฟิโลกา สมมุติคุณเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เซเว่น
อืม
คุณจะเอาไข่ปิ้งยายกมลเข้าไปปะปนได้ไหม
เซเว่นคงไม่ยอม เพราะว่าเราขายในนามเขาไงในเราขายภายใต้แบรนด์เขาเพราะนั้นทุกอย่างก็ต้องผ่านบริษัทใหญ่ถูกปะ
ใช่ ทุกอย่างต้องมาเป็นเซตมาเป็นชุดทั้งเครื่องมือแพทย์หรือแม้กระทั่งกระบวนการหรือเทคโนโลยีต่างๆมันก็ต้องมาจากเขาแต่วันนี้เราเห็นความผิดปกติย้อนแย้งอยู่หลายอย่างเลย
เออ อือหือ
ยังไงก็อยากจะให้นำเอกสารมายืนยันกับเราหน่อยนะครับเราก็ยินดีจะนำเสนอในฝั่งของไฮโซน้ำหวาน
ค่ะ อ่ะทั้งหมดนี้นะคะคือข้อมูลที่เราได้มาในขณะนี้และมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากัน
ครับ
ถ้าจะมีอะไรชี้แจงก็ส่งมาได้ @KD99 ก็ได้เหมือนกัน